โอ้โห คือตื่นเช้ามาเห็นผลการชกของก้องธรณีสอสมหมายเมื่อเช้านี้ที่ศึก ONE Fight Night สี่สิบเก้า นี่ ต้องบอกว่าช็อกกันทั้งประเทศเลยนะครับ
ช็อกและก็น่าใจหายมากค่ะ
ครับ
คือภาพที่เห็นเขาทรุดลงไปกองกับพื้นนี่มันมันติดตาจริง ๆ นะคะ
ติดตามมาก
เพราะก่อนชกเนี่ยบรรยากาศมันเต็มไปด้วยความคาดหวังมากๆ
ใช่เลยครับ
เราเห็นนักสู้ไทยกำลังทำผลงานได้ดี แต่ผลของไฟต์นี้มันเหมือน เออกระชากเรากลับมาสู่ความจริงที่โหดร้ายเลย
อืม วันนี้เราคงไม่ได้มาคุยกันแค่ผลแพ้ชนะแล้วล่ะครับ
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วความพ่ายแพ้ครั้งนี้ มันเป็นแค่ไฟต์ที่โชคร้าย หรือมันเป็นสัญญาณเตือนภัยอะไรบางอย่างสำหรับเส้นทางอาชีพของเขา
นั่นสิครับ ประเด็นน่าสนใจมาก เอาละครับ เรามาเริ่มแกะรอยกันจากวินาทีสำคัญเลยดีกว่า ช็อตตัดสินเกมที่เกิดขึ้นในช่วงต้นยกที่ สอง มันเร็วมากจริง ๆ จังหวะนั้นมันเป็นยังไงกันแน่ครับ
มันคือภาพของคำว่า หมัดเดียวจอดที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยค่ะ
หมัดเดียวจอด
ใช่ค่ะ ช่วงนาทีที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ของยกที่ สอง อัสซาดูลา อิมานกาซาลีเอฟ คู่ชกจากรัสเซียเนี่ย เขาไม่ได้แค่เดินเข้ามาเฉยๆนะ เขาเซตจังหวะ บีบพื้นที่แล้วก็ปล่อยของหนักออกมาเลย
ครับ
เป็นหมัดฮุกซ้ายที่ไม่ได้เล็งไปที่หน้านะคะ แต่พุ่งตรงเข้าลำตัวเลย หรือที่บ้านเราเรียกกันติดปากว่าเจาะยางนั่นแหละค่ะ
เจาะยาง แฟนมวยคุ้นเคยกับคำนี้ดี แต่ผมว่าหลายคนอาจจะยังสงสัยนะ ว่าทำไมมันถึงรุนแรงได้ขนาดนั้น คือโดนหน้าจนสลบไปเลย น่าจะดูหนักกว่าอีกนะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คือการโดนชกที่หน้าอย่างจังเนี่ย มันเหมือนกับการกดปุ่มรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์
อ๋อ
อาจจะมึนอาจจะดับไปเลย แต่การโดนหมัดเข้าลำตัวเต็มๆ ที่จุดสำคัญอย่างชายโครงหรือลิ้นปี่ มันเหมือนกับการดึงปลั๊กไฟออกทั้งยวงเลยนะ
โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ
ค่ะ คือมันไปกระแทกระบบประสาทโดยตรง ทำให้กล้ามเนื้อกระบังลมหดเกร็งอย่างรุนแรงจนหายใจไม่ออก เลือดลมมันตีกลับ จุกจนตัวงอ มันเป็นความเจ็บปวดที่ร่างกายสั่งให้หยุดทันที
ต่อให้ใจอยากจะลุกแค่ไหน
ใช่ค่ะ ต่อให้ใจอยากจะลุกแต่ร่างกายมันไม่ฟังคำสั่งแล้ว มันคือการชัตดาวน์ระบบ ซึ่งในจังหวะนั้นของก้องธรณีมันเข้าเป้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ต้องนับสิบหรอกค่ะ
ใช่แค่เรื่องของโชคที่ปล่อยหมัดออกมาแล้วโดนพอดีเลย
ไม่ใช่โชคแน่นอนค่ะ และนี่คือจุดที่น่ากลัวกว่านั้น ถ้าเราย้อนกลับไปดูรูปเกมทั้งหมด จะเห็นเลยว่าหมัดนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่วางมาอย่างดี
ยังไงครับ ขยายความตรงนี้หน่อยสิครับ เพราะดูจากตาเปล่าก็เห็นว่าก้องธรณีพยายามสู้นะ พยายามใช้ฝีมือ แต่เหมือนทำอะไรไม่ถนัดเลย
ใช่ค่ะ เพราะอัสดูลาไม่ได้มาชกมวยไทยกับเขา อัสดูลามาเพื่อล่า
ล่าเลยเหรอครับ
เขามาพร้อมกับสไตล์ของนักสู้ยุคใหม่จากโซนรัสเซียดักกสานที่เราเห็นกันบ่อยขึ้นเรื่อยๆ คืออะไร คือความสด ความแข็งแกร่ง การเดินบทขยี้ด้วยความเร็วสูงตลอดเวลา
ไม่มีการหยุดพักให้หายใจ
ถูกต้องค่ะ เขาไม่ได้ยืนแลกทีต่อทีแบบมวยไทยดั้งเดิม แต่จะขยับเข้าออกเร็วๆ ปล่อยหมัดทุดแล้วก็หายตัวไป
อ๋อ ซึ่งมันทำให้สไตล์การตั้งรับรอจังหวะสองของก้องธรณีใช้ไม่ได้ผล
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ สไตล์ของก้องธรณีคือมวยฝีมือ รอจังหวะ ดักเตะ ดักแทง แต่พอเจอมวยที่เดินเร็ว บุกตลอดเวลาแบบเนี้ย จังหวะของเขาก็หายไปหมด
ครับ
แทนที่จะได้ออกอาวุธสวยๆ กลายเป็นว่าต้องคอยพะวงกับการป้องกัน
แล้วพอกังวลหมัดที่หน้ามาก
นี่แหละค่ะคือกับดัก อาซาดูลาหลอกให้มองบนแล้วเจาะเข้าที่ลำตัวด้านล่าง มันเป็นแท็กติกที่เฉียบขาดมาก
แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของฟอร์มในวันนั้น แต่เป็นเรื่องของสไตล์การชกที่แพ้ทางกันอย่างชัดเจนเลย
ดิฉันมองว่ามันเป็นยิ่งกว่านั้นอีกนะ
ครับ
มันอาจจะเป็นพิมพ์เขียวในการเอาชนะก้องธรณีไปแล้วด้วยซ้ำ และสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเจอปัญหากับมวยสไตล์นี้
นั่นสิครับ พอพูดแบบนี้ผมก็นึกย้อนไปถึงไฟต์ก่อนๆของเขาเลย มันมีภาพซ้อนทับกันอยู่จริง ๆ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่ภาพที่ใหญ่ขึ้นแล้วว่า ความพ่ายแพ้ครั้งนี้มันส่งผลกระทบต่ออาชีพของเขาในภาพรวมยังไงบ้างครับ
ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงจนน่าเป็นห่วงเลยค่ะ เราต้องยอมรับความจริงว่าตอนนี้สถานะของก้องธรณีเข้าขั้นวิกฤตแล้ว
วิกฤตเลย
อย่างแรกเลยที่ชัดที่สุดคือสถิติ นี่คือการแพ้สามไฟต์ติดต่อกัน
สามไฟต์รวด แค่ได้ยินตัวเลขนี้สำหรับนักชกระดับท็อปก็หนาวแล้วนะ
หนาวมากค่ะ แล้วไม่ใช่การแพ้ธรรมดาธรรมดาด้วยนะ ถ้าเราไล่เรียงดูจะเห็นรูปแบบที่น่ากังวล ไฟต์แรกที่แพ้คะแนนน้องโอฮาม่าเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว
อ๋อ ไฟต์นั้นผมจำได้
อันนั้นคือการแพ้ให้กับตำนาน เป็นการแพ้ในเชิงฝีมือที่ยังพอเข้าใจได้
เหมือนเป็นการไปเรียนรู้กับยอดฝีมือ
ใช่ค่ะ แต่ไฟต์ถัดมาที่แพ้อัสลัมจอนออติเคฟ ในเดือนตุลาคม อันนั้นเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าเขาเริ่มมีปัญหากับมวยที่แข็งแรง เดินบทเดินชน
จริงด้วยครับ ทรงเดียวกันเลย
และมาไฟต์ล่าสุดกับแอสซาดูล่า มันคือการตอกย้ำภาพเดิมให้ชัดขึ้นไปอีก แต่คราวนี้หนักกว่าเดิมคือจบลงด้วยการน็อกเอาท์ มันไม่ใช่การแพ้ สาม คนนะคะ แต่มันคือการแพ้ให้กับสไตล์เดิมๆถึง สอง ครั้งซ้อน นี่คือสิ่งที่น่ากังวลที่สุด
มาก มันหมายความว่าคุณอยู่ห่างจากไฟต์ชิงแชมป์แค่เอื้อม แต่การแพ้น็อกให้กับนักชกดาวรุ่งที่ยังไม่มีอันดับใน ranking เลยแบบนี้ มันคือหายนะ
จะร่วงไปขนาดไหนครับ พอจะประเมินได้ไหม
ถ้าให้ประเมินตามตรงนะครับ มีความเป็นไปได้สูงมากที่เขาจะหลุดจาก top five ไปเลย
หลุดจาก top ไฟว์
ค่ะ ต้องเข้าใจว่ารุ่นฟลายเวทของ ONE เนี่ยมันคือบ่อฉลามของจริง มีแต่นักสู้ระดับพระกาฬเต็มไปหมด การที่คุณแพ้กับมวยนอกสายตาแบบนี้ มันเปิดโอกาสให้คนอื่นแซงขึ้นไปทันที
แล้วการหลุดจาก top ไฟว์นี่มันหมายความว่า
มันหมายความว่าคุณต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่เกือบทั้งหมดเลย
โห
จากที่เคยได้ชกกับเบอร์ต้นๆของรุ่น คุณอาจจะต้องกลับไปเจอกับพวกดาวรุ่งฟอร์มสด หรือพวกที่กำลังไต่อันดับขึ้นมา ซึ่งแต่ละคนก็อันตรายทั้งนั้น โอกาสที่จะกลับไปสู่จุดเดิมมันมันยากขึ้นเป็นทวีคูณเลยค่ะ เหมือนปีนเขาเกือบจะถึงยอดแล้ว แต่ดันลื่นตกลงมาเกินครึ่งทาง
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้ดีมาก
ฟังดูแล้วสถานการณ์ตอนนี้มันน่าอึดอัดไปหมดเลยนะ มีทั้งรูปแบบการแพ้ที่เริ่มถูกจับทางได้ จุดอ่อนที่ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน และยังมีอันดับโลกที่กำลังจะพังทลายลงมาอีก แล้วแล้วทางออกของเขาคืออะไรครับ ก้าวต่อไปของก้องธรณีควรจะเป็นยังไง
นี่คือคำถามที่สำคัญที่สุดที่ตัวเขาและทีมงานต้องหาคำตอบให้ได้โดยด่วนเลยค่ะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดมันมีโจทย์ใหญ่ ๆ ที่ต้องแก้
ครับ
อย่างแรกเลยคือเรื่องจุดอ่อนที่ตอนนี้มันไม่ใช่ความลับอีกต่อไปแล้ว
หมายถึงเรื่องการป้องกันลำตัว
แน่นอนค่ะ การแพ้น็อกเพราะโดนเจาะยางในไฟต์ล่าสุด มันเหมือนกับการชี้เป้าตัวใหญ่ ๆ เลยว่า ถ้าอยากชนะก้องธรณี ให้โจมตีตรงนี้ ต่อไปนี้ไม่ว่าเขาจะเจอกับใคร แผนการชกของคู่ต่อสู้จะต้องมีการเจาะลำตัวรวมอยู่ด้วยเสมอ
อืม
เขาต้องกลับไปทำการบ้านอย่างหนักว่าจะป้องกันจุดนี้ยังไง จะขยับหลบแบบไหน หรือจะสวนกลับยังไง
นอกเหนือจากเรื่องเทคนิคแล้ว เรื่องสภาพจิตใจล่ะครับ การแพ้ สาม ครั้งติด แถมครั้งล่าสุดยังเป็นการแพ้น็อกอีก มันบั่นทอนขนาดไหน
บั่นทอนอย่างมหาศาลค่ะ นี่คือโจทย์ข้อที่ สอง ที่อาจจะยากกว่าข้อแรกด้วยซ้ำ ความมั่นใจที่เคยมีมันต้องสั่นคลอนแน่นอน
ครับ
การจะเรียกศรัทธาในตัวเองกลับมา มันต้องใช้เวลาและพลังใจอย่างมาก เขาต้องก้าวข้ามกำแพงในใจที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ ให้ได้ก่อนที่จะคิดถึงเรื่องการกลับมาชนะด้วยซ้ำ
ทั้งปัญหาทางกายภาพและปัญหาทางจิตใจ สถานการณ์กดดันสุดๆ จริง
กดดันที่สุดค่ะ และทั้งหมดนี้มันนำไปสู่บทสรุปที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย นั่นคือไฟต์ต่อไปของก้องธรณี ไม่ว่าจะเจอกับใครก็ตาม มันจะอยู่ในสถานะที่เรียกว่าต้องชนะเท่านั้น
ๆ must win
ใช่ค่ะ must win แบบไม่มีข้อแม้
ไม่ใช่แค่ชนะเพื่อหยุดสถิติการแพ้ แต่เป็นการชนะเพื่อเดิมพันอนาคตของตัวเองเลย
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นชัยชนะเพื่อกู้ทุกอย่างกลับคืนมา ทั้งกู้ศรัทธาจากแฟนมวย กู้ความมั่นใจของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดคือกู้ตำแหน่งและที่ยืนของตัวเองในองค์กรอย่าง ONE Championship
อืม ถ้าไฟต์หน้าเขายังพลาดอีก ดิฉันไม่อยากจะคิดเลยว่าอนาคตของเขาในเวทีนี้จะเป็นอย่างไร
อาจจะเป็นไฟต์ที่ตัดสินทุกอย่างเลยก็ได้
เป็นไปได้สูงมากครับ ชัดเจนมากครับ วันนี้เราเจาะลึกกันตั้งแต่หมัดเดียวที่เปลี่ยนเกม ไปจนถึงการวิเคราะห์สไตล์ที่เผยให้เห็นพิมพ์เขียวที่คู่ต่อสู้เริ่มนำมาใช้ และภาพรวมสถานการณ์ที่บีบคั้นจนก้องธรณีกำลังยืนอยู่บนปากเหว ซึ่งไฟต์ต่อไปของเขาคงเป็นไฟต์ที่เต็มไปด้วยความกดดันมากที่สุดในชีวิต
ใช่ค่ะ และก่อนจะจากกัน ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ
เชิญเลยครับ น่าสนใจมาก
คือสิ่งที่เราเห็นในวันนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่ปัญหาของก้องธรณีคนเดียวนะคะ
ครับ
แต่มันอาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ของวงการมวยไทยในเวทีระดับโลกเลยด้วยซ้ำคำถามก็คือ เมื่อโลกของศิลปะการต่อสู้มันพัฒนาไปไม่หยุด นักสู้จากทั่วโลกมีทั้งพละกำลัง ความเร็ว แท็กติกที่หลากหลายมากขึ้น สไตล์มวยไทยแบบดั้งเดิมที่เน้นจังหวะฝีมือ ความสวยงาม การรอจังหวะสอง มันยังดีพอที่จะเป็นที่หนึ่งในโลกได้อยู่หรือไม่
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมาก
หรือว่าถึงเวลาแล้วที่นักชกไทยอย่างก้องธรณีและคนอื่นๆ อาจจะต้องยอมอัปเดตระบบการต่อสู้ของตัวเอง ผสมผสานศาสตร์อื่น ๆ เข้ามาเพื่อที่จะสามารถรับมือกับรูปแบบการต่อสู้ยุคใหม่ที่กำลังถาโถมเข้ามาในเวทีระดับโลกแห่งนี้ นี่คือคำถามที่ใหญ่กว่าแค่ชัยชนะในไฟต์ต่อไปของเขาค่ะ